ที่เกิดขึ้นที่ทาง Nation TV เราเกาะติดกันมาตลอดนะคะสำหรับคดีแชร์ลูกโซ่ที่เอาน้ำมันหอมระเหยมาบังหน้า DCHL ล่าสุดเนี่ยถูกจับกุมไปแล้ว แต่ว่ามีคนที่ตกเป็นเหยื่อบางรายถึงขั้นสิ้นเนื้อประดาตัวเลยนะคะ เราจะพาไปติดตามรายงานพิเศษเรื่องนี้กับคุณกมลชนก ทีฆกุลค่ะ
3 ปีแล้วผมไม่ได้กลับบ้านเจอแม่ วันแม่ไม่เคยได้กราบแม่ ผมส่งดอกเดือนละ6,000ทุกเดือนทุกเดือน รายวันอีกวันละ600แล้วผมจะเอาเงินที่ไหนใช้เงินที่ไหนกิน
ชายวัย 29 ปีผู้นี้อ้างว่าตัดสินใจพักการเรียน แล้วหันมาร่วมธุรกิจกับบริษัทดิจิทัลคลาวด์โฮลดิ้งจำกัด หรือ DCHL เมื่อ 3 ปีก่อน ด้วยเงิน 200,000 บาท จากการกู้ยืมและนำที่ดินไปจำนอง แต่แล้วความหวังก็พังทลาย เมื่อพบว่าตัวเองถูกหลอก
สอนวิธีการพูดแนะนำชักชวนเพื่อน ทำยังไงก็ได้ชวนคนมาที่บริษัทให้ได้แล้วเขาก็จะมีวิธีการของเขาคือใช้แบบหลักจิตวิทยาคือใช้คนเยอะๆมาล้อมคนคนเดียวนะครับก็จะพูดเออใช่จริงอย่างนี้
เช่นเดียวกับหญิงวัย 28 ปีผู้นี้ที่แบกความทุกข์ไว้ตลอด 3 ปี ต้องทำงานหนักเพื่อหาเงินใช้หนี้ ซึ่งค่าแรงก่อสร้างวันละ 300 บาท ไม่พอใช้ชีวิต และส่งเสียลูกอีก 3 คน บางครั้งคิดฆ่าตัวตาย เธอเป็นหนึ่งในผู้เสียหายกลุ่มแรกที่เข้าไปร้องเรียนและแจ้งความดำเนินคดีกับผู้บริหาร DCHL หลังถูกชักชวนให้ร่วมลงทุน
แล้วก็เหมือนมันถอนตัวไม่ได้เหมือนเราจะถอนตัวเขาบอกว่าถอนไม่ได้นะเขาไม่ให้เงินคืนเขาบอกว่าอย่างนี้ตั้งแต่เดือนแรกที่หนูรู้ว่ามันไม่ใช่หนูจะคืนเงินคืนของเขาบอกว่า มันไม่ใช่เขาไม่ให้คืน เขาบอกว่าอย่างนี้หนูก็เลยทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆก็ไม่มีเงินยิ่งเป็นหนี้ก็ไปกู้เงินมากินมาจ่ายค่าห้อง
ผลิตภัณฑ์ที่ได้มาพร้อมกับเงินลงทุนกลายเป็นของไร้ค่า แม้จะเอาไปวางขายเพื่อแลกเป็นเงิน แต่ก็ไม่มีใครสนใจ
นี่ก็เป็นเพียงแค่หนึ่งในผู้เสียหายเท่านั้นนะคะ แน่นอนค่ะว่ายังคงมีผู้เสียหายอีกจำนวนไม่น้อยนะคะ ที่จะต้องประสบกับปัญหาชีวิตที่แตกต่างกันออกไป ขณะเดียวกันค่ะ ธุรกิจแชร์ลูกโซ่นั้นนะคะ ก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆนะคะ โดยใช้ปัจจัยทางเศรษฐกิจนั้นเข้ามาทำให้ประชาชนหลงเชื่อ และก็ตกเป็นเหยื่อแบบนี้ค่ะ
กรณีนี้กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI รับเป็นคดีพิเศษตั้งแต่ปี 2555 ล่าสุดมีการตั้งคณะทำงานชุดใหม่ หลังพบหลักฐานเชื่อมโยงกับบุคคลอื่นอีก 10 คน และมีผู้เสียหายเพิ่มเป็นหมื่นคน โดยก่อนหน้านั้นมีเพียง 92 คน พีรัตน์มีชื่นถ่ายภาพ กมลชนก ทีฆกุลเนชั่นทีวี รายงาน